สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผม LenG นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมFIFA 15กันนะครับ เราจะมาแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ เราจะเลือกทัวร์นาเมนต์ของอะไรดีวะ อันนี้อะไรของออสเตรเลียครับ รู้สึกจะมีอันเดียวนะครับ เป็นลีกเดียว เดี๋ยวเล่นนี้ดีกว่าง่ายดี อันนี้ก็ทำอะไรวะเนี่ย เลือกทีมเหรอ อ๋อ อันนี้เลือกทีมก็ กดหมดเลยวะต้องเลือกหมดเลยอะหรือไงไม่รู้ โอเค เลือกหมดแล้วก็ ไงเอ่ยกด start อ๋อ แล้วมันก็จะโหลดนะครับแต่เดี๋ยวมันจัดทีมให้เรา ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ฤดูกาลที่ ทัวร์นาเมนต์เฉยๆนี่แหละ ตั้งชื่อเสร็จก็ มาดูว่าเราจะได้เล่นทีมไหนเอ่ย ยิงเล่นได้2คนนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดู เลือกเป็นทีมมาเยือนดีกว่า ก็เป็นทีมอะไรของออสเตรเลียไม่รู้นะครับ มันเป็นลีกของออสเตรเลียเดี๋ยวเรามาเล่นเลย เรื่องฟุตบอลก็ไม่ชำนาญเท่าไหร่ครับ เล่นเป็นอย่างเดียว <laughs> งานนี้ อันนี้อะไร อันนี้ให้สุ่มยิงลูกยังไงก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมาดู จะให้ยิงลูกไปไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกัน มันเล่นยากกว่าเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องดูนะครับ มันเล่นยากเล่นง่าย อันนี้ก็ไม่รู้นะเล่นยังไง มันดูกันมันยังไงวะเนี่ย เตะเอาไอ้เตะ เตะอะไร <laughs> เอ้ากดข้ามแม่งเลยเฉยเลย
Welcome to EA Sports live coverage of the Australian A-League.
เดี๋ยวมาดู ครับ เอา ก็ชื่อผู้เล่น นะครับของฝั่งเราเนาะ
This is the home team lineup.
ครับนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งอ๋อนี่เป็นตำแหน่งนะครับ ก็ใครรู้ก็ดูเอานะครับ ผม ก็ไม่ ค่อยรู้เรื่องฟุตบอลนะครับ
The referee here is Josh Brithwell.
แต่อยากเล่นนะ อ้าวเฮียมัน
First half has begun here.
เอาเราไม่ได้เล่นก่อนดูเสื้อสีเสื้อแม่งเหมือนกันอีก แทบจะไม่ต่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องเตะไปทางไหนเนี่ย
Into the face of the opposition.
ไอ้ห่ากูโดนแย่งเร็วมาก
Mark Yanko.
หลุดหลัง แย่งเดี๋ยวได้ป่ะ
No booking from the referee, just a free kick.
เอาฟาว ได้ไงอ่ะ <laughs> ฟาวเฉย เกิดอะไรขึ้นเป็นฟาวเนี่ย เล่นแป๊บเดียวเหงื่อมือแบบเหงื่อออกเลยนะครับ อยู่ไหนอ่ะ เอ้ย โอ้อย่ารับปล่อยมันไป
The attack has fizzled out here. Goal kick.
ใครได้ อ้าวยังไงเนี่ย เตะ เปิดเตะเปิดมาครับป๊าบโดนแย่งไปได้แน่เลย
Del Pierre.
โอ้สีเสื้อมันเหมือนกันชิบหายเลย ตายตายตายเตะไปทางนู้นเลย โอ้โหแม่ง เตะทำไมส่งกันวะ
It's gone out to the
ยังไม่ออกเกือบ
wingman.
หลุดไหมหลุด ไหมเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
If he wants support, he's certainly got it in this attack.
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแต่ไม่เตะโอ้ ยังไงนี่ประกบสองแล้วเว้ยเฮ้ย
Alex Brosque.
เฮ้ยโอ้โห ลูกโอ้โหไม่ทันครับ มันเล่นยังไงวะเนี่ย นี่เนี่ยล้มเลยยังได้ด้วยโอ้โหเกือบ โดนดึงบอลกลับโอ้โหนั่นไง แม่งเลย เฮ้ย เป็นไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ ยังหลุดอีก ตอนนี้ยัง0-0นะครับยังไม่มีใครได้ลูก นั่นไง ได้ แล้วได้ลูกแล้วยาวยาวเลยครับยาว
Got the tackle in.
โอ้แม่งขึ้นมาเร็วชิบหายเลย ไปมา
And here's the shot.
เตะโอ้โหเตะ โคตรเบาเลย
Right down the slot for the goalkeeper.
แม่งเอ้ย เตะเบายังวะ เซ็งเร็ว เอ้ยมง ได้ลูกไหมใครได้ใครได้ใครได้ได้แล้วได้วิ่งเดี๋ยววิ่งนั่นแหละ
Valeri.
เล่นไม่ถูกใจเลยต้องลงไปเล่นเองอะไรอย่างงี้ ไปมา เอ้ย
Got to be.
โอ้ มัน
There he was with the challenge, but he just lost his balance at the crucial moment.
อะไรวะ เตะแบบน่าเกลียดอะ
Yeah, didn't seem committed to the shot. He didn't seem comfortable with it.
โอ้โห สองครั้งนะครับมีโอกาสทำลูกได้แต่ไม่ได้ยิงนะครับ เซ็งเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสะดุดละสะดุดมีสะดุดสะดุดก็เสร็จ ยาวยาววิ่งแล้ววิ่งนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหแม่งเอ้ยยังได้ลูกอยู่ ใครได้วะเอ้ยได้นั่นแหละ
Now they're helping him out. Chance for him. Got to be.
โอ้โหแบบ
Good stop by the goalkeeper.
มันเตะ ยังไงวะเนี่ย
Corner given.
ยังไงวะเดี๋ยว อ๋อ มันมีอะไรวะกดอะไรวะเนี่ย เตะส่งอ่ะส่งก่อน ส่งให้เพื่อน
In with a chance.
ตัดไปแล้ว
It's hit very well and the goalkeeper was strong.
ต้องกดและค้างไว้หน่อย หนึ่งนี่เอง
It's a corner coming up yet again.
โอเคครับมา ลูกเปิดเลยเปิดให้ใครวะเนี่ยแม่ง ไม่น่าเปิดเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยังได้เลี้ยวกลับ โอ้โหแบบเซ็งเลย
Here's the chance.
ง้างเลยโอ้ใครไม่มีซ้ำไม่มีใครซ้ำ
Oh, got the shot out. It's still in play.
แทบลุ้นออกจากเก้าอี้เลยเนี่ย เอ้ยโอ้โหเกือบ เอ้ย
Attacking well here. Well, he's beaten his man.
เอ้ย
Got good hands, this goalkeeper.
โอ้โห
That's a good save.
กี้ไม่ได้ง้างเตะเซ็งเลย เดี๋ยวล้ำหน้าถอยก่อน คือ พอ เล่นได้นะครับ
Just steered it off well with his header.
แต่มันก็ยากนะ แล้วกูจะเตะใครวะเนี่ยโอ้โห แม่งเอ้ยไปเตะมันอีก ยังไงยังไง เฮ้ย
This is an excellent run.
หลุด เลย ชิบหายแล้ว มันวิ่งช้าจังว่ากองหลัง เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
Antonis! He's blocked it there.
มีกระตุก ด้วย อะไรวะเนี่ย
It's gone for a corner.
มันกระตุกเพราะว่าผมอัด60หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับใช้60 frame rate นะครับตัวเกมนี้อยากดูมันชัดขนาดไหน
Yanko!
โอ้โห
It stays at 0-0, Alan, but it could have changed.
มันหม่ง ขนาดนี้
Well, it's been tight this match, and that was the best chance to change it.
บังคับทิศทางไม่อยู่นะครับลูกนี้รอดไป ดูได้มันจะไง ไปตรงไปส่ง ไปส่ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายส่งก่อนเดี๋ยวแม่งหน้าประตูเกินไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนแย่
Well, in he went,
งไปจนได้แม่งเอ้ยเจ็บใจนัก
just diverted it away. Can he turn away from the challenge here?
ไอ้อย่าดึงดิ อย่าดึง อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงนั่นไง
Berisha.
โดนง่ายๆเอ้ยโอ้โหแม่งเบรกอยู่อีก แย่งลำบากนี่เนี่ยแย่งได้ไหมได้ล้มล้มล้ม ล้ม จากแรงปะทะเอ้ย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 โอ้โห
Lost his man.
ทำไมมันแย่งยากอย่างนี้
And in he goes with the tackle.
ได้ครับ กระชากลูกกลับได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายถอยหลังก่อน มันเกมฟุตบอลไม่ใช่เกมรถแข่งครับเนี่ย
Valerie.
จะเล่นเหมือนกันเลย เฮ้ยเอาไป
Keeps it going.
จะส่งใครดูเนี่ย ไม่ส่งกูจะยิง ไม่ได้ยิงอีกแล้ว เอ้ย แม่งส่งกลับหลังได้นั่นไงแย่งมาง่ายๆแบบดื้อๆเลย เฮ้ยแล้วก็โดนแย่งกลับปะโต ปะโถเอ้ยเล่นอะไรอย่างนี้วะเนี่ย ประกบขนาดนี้ยังไม่ปล่อยลูกหลุดนะ เฮ้ยนี่ได้แล้วได้แล้ววิ่งวิ่งพยายามดึงอีกเนาะ มันวิ่งเร็วไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเกือบไปหลบหลบซ้ายอ้าวหลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุดหน้าโก้ใครได้
That's a great clearance.
โถ่เอ้ย เซ็งเลย เอาดำมาไป เดินกลับมาก่อน ลำ หน้าโอ้เซ็งเลย
It's gone. Because the assistant flag for offside.
ไปอยู่ข้างหน้าทำไมเนี่ย โอ้จะจบครึ่งแรกนะครับ ยังจุนๆอยู่เลย แล้วไงเนี่ย เอ้า ไอ้โอ้แม่งหลุดมา โอ้โหอย่างหน้าด้านหน้าทน โอ้โห
Excellent positioning, and the interception is made.
ส่งอย่างนี้ส่งเลย มีต่อเวลา5 นาทีนะครับน่าทดเวลาบาดเจ็บด้วย เอ้ยใส่อ้าวเชี่ย
And very confident to get the game moving again.
นั่น ไงมาแล้วความหวังเตะส่ง โอ้โห แม่งเอ้ยแทนที่จะทำลูกได้
Alex Brosque
โดนยิงไหมเนี่ย หลุดยาว มาเลย
is coming forward with some danger.
เอาละชิบหายละ ชิบหายโอ้หลุดอย่างนี้
Got to be. He might have tried to get it on.
โอ้ โห
And there is the half-time whistle.
หมดเวลาพอดีครับ
0-0 at the break.
ก็ครึ่งแรก 0-0 นะ ครับ
There's been a lot of effort from these two
Can I please remind you that racism will not be
มาดูครึ่งหลังกัน
well-matched teams, but nothing
tolerated in
สำหรับ
decisive.
ลีกออสเตรเลีย
And at half-time, it is level pegging here.
คู่แรกนะครับ
Yeah, I don't think either side has really done themselves justice out there in the first 45 minutes, Martin.
ง้างเข้าไปครับแม่งไม่เข้าสักลูก เตะฟาวตลอด
I just hope they can in the second half.
So we've reached half-time and the game is scoreless.
นี่ครับ เป็นไฮ ไลท์ของครึ่งแรกนะ
Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll get straight back to the commentators for the rest of the contest.
ครับ ลูกนี้ แม่งปัดได้ ดูชมๆกันนะครับมีสไลด์กันได้ตลอดครับโกแม่งหนึบ โอ้โหนี่แม่งง้างอย่างเงี้ย นี่ลูกมงนะครับไม่เข้า ครับ ลอยข้ามคานไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงต่อ ไปอันฟ้า จบยังไฮไลท์ ก็ขึ้นมาครับ 0-0 นะครับ มันอ่านว่าอะไรวะ MEB Victoria เหรอ ช่างมันครับก็เดี๋ยวเราเล่นกันต่อเลยกันกับครึ่งหลังอันนี้อะไรวะฮะเฮ้ย cancel ไม่เอาเราดูอะไรละอันนี้ มีภาพมันแตกอย่าง ว่า
The second half is off and underway.
โอเคเดี๋ยวมาต่อกับครึ่งหลังครับ เลี้ยงมาเดี่ยวเห็นเพื่อนแล้วส่งครับ มันวิ่งช้าๆไงไม่รู้นะความรู้สึกผม เอ้ยโอ้โห ยังไม่พ้นโดนแย่งจนได้ครับเอ้ยโอ้โห โดนเราออกอีก
Just spotted the ball up and they're playing.
วิ่งเร็วออกปุ่มนี้วิ่งเร็วว่ะโถกดผิดปุ่มตั้งนาน
And the opponents come in strongly.
เฉียวเกือบล้ม
That's a good chance now to cross.
แม่งบุกเร็ว รอบนี้ เอ้ยโอ้โหเคลียร์ นั่นไงชิบ หายแล้ว
And that will be a corner.
โดนลูกมุมเลย
Good tackle from my money, Alan. What about yours?
ยังไงเนี่ย
Well, he had to get it right, and it was as clean as a whisker.
มารับลูกมุมครับ เตะมาแล้วโอ้แม่งเตะส่งแย่งไม่ได้ แย่งไปแย่งนั่นแหละแย่งโอ้ คอมเมนต์ตีลังกานะครับหน้าโกนะ อยู่วิ่งไปไหนวะ ไม่ยิงใช่ไหม มาแล้วประกบคู่ประกบคู่ประกบคู่ได้ไหม
Really strong play in the tackle.
เรียบร้อย ล้มไปแล้วหนึ่งครับ ยาวเลยยาวเลยครับปั่นยาวเข้าในเลยเข้าวงใน เข้าวงในครับเลี้ยงแบบ ใจเด็ด
Well, they're in a good position here.
ตีวงในได้ยาวยาวไหม
I don't think the defender should get beaten that easily.
ยาวหลุดหลุดหลุดนี้มาหลุดซ้ายโอ้โหแม่งจังหวะใจร้อนอีกแล้ว
Good challenge, and it needed to be.
ไม่ยิงเซ็ง เลี้ยงโชว์มากไป <laughs> เลี้ยงโชว์โง่มากไปนะครับ ไม่ได้โชว์อะไรโชว์โง่
Here's Thompson.
เอ้ยโอ้โหมึงส่งอย่างนี้ รีบส่งไปไหนวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยประกบประกบ
I see a substitute coming on
ประกบ นะครับ ยังประกบไม่ ได้
for the away team here.
ยังได้ละ
Taking it well under pressure.
โอ้โหส่งซะเสียวเลยไปนู่นเลยไปเล่นต่อยาว
Valeri.
นะโอ้โหสนุกแล้วครับ เดี๋ยวต้องเขี่ยนี่หลุดก่อน เอ้ยหลุดโอ้หลุด
Slipped his man with no problem at all.
เข้ามุม เอ้ย โอ้โห
Shots on here.
แม่งไม่เข้ามือโก
Well, it's risky for the goalkeeper to try and catch the ball these days, but he's caught this one.
ปัด โถ เซ็งเลย ไม่หาฟาวลงมาสิ ไอ้มาละ
Here's a chance to attack.
มาอีกลูกแล้วอีกลูกแล้วส่งให้ใครโอ้โห แม่งเอ้ยมึงเลี้ยงอย่างนี้
He really does need to ensure that this atmosphere, it's a nasty one really, doesn't affect his game today.
เฮ้ยโอ้โหเสกออกก่อนอีก
Throw in now.
เซ็งเลย มี การเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะ
Well, we've got a substitution now.
ครับ เบอร์11กับเบอร์22นะครับ เพิ่มความพิษมันเปลี่ยนไงวะเฮ้ย
Ali Abbas.
โอ้โหนะครับนะครับนั่นไงใครได้
And that will be a throw.
เราได้ละมา เสร็จกูมั่งตากูมั่งละ ยาวเลยเพื่อน เลี้ยงข้างยาวออกไงใคร
And that, the
ออกใคร
flag is up, it has gone out off the player.
ชิบหายออกมันเหรอไอออกเรา
Well, that was quickly done.
เขี่ยไม่ได้ งานนี้0 0 0 0แน่ๆโอ้โหหลบมีล็อกหลบ ยังมีหลบแบ่งประกบอย่างนี้ด้วยใครได้ลูก ใครได้ลูกเกือบ ไปต่อไปต่อไปต่อแบ่งขึ้นเลยไหม ยัง
Good forward play from them.
หลุดมาแล้ว เตะโอ้โห
Well, you can't fault them for lack of effort.
ทำไม มันเตะไม่เข้า
It's still level.
ทีวะ เตะยากเตะเย็นอย่าง เตะไม่ตรงเลย ตรงก็ตรงแต่มือโกเนี่ย เร็วเดะเร็วเดะมันช้าอย่าง เล็งงานไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เกือบ อุ๊บ เฮ้ยเฮ้ย ส่งใคร ดีวะเนี่ย
Oh, he's got past his man here.
เอ้ยยังโอ้ยัง
Which way is he going to go now?
อยู่ยัง อยู่
Support on either side.
ดึงกลับเพื่อน
It's a chance.
โอ้โห
Got to be.
แม่ง เอ้ ยจะเข้าไม่เข้า
Tries his luck. The goal stands.
โอ้โหเกือบไปแล้ว เล่นใจหายเลย มันทำอะไรเนี่ย
Well, it is an open goal, but he had to keep his concentration, and he did the simple thing well.
เตะอย่างนี้
Alan, have another look at this goal.
เกือบนิดเดียว ดีนะยังซ้ำได้ โอเคครับนำแล้วครับ 1-0 ครับ โหเจ็บใจเป็นเรื่องปกตินะครับเบอร์8นะครับเป็นคนยิงนะครับ ลูกแรกของลีดนะครับ มาต่อ
At last, an opening goal. We've had to wait until the second half.
ได้สัก 2ลูกครับ น่าจะมีการเก็บคะแนนนะเล่นลีดหรือไงไม่รู้ไม่แน่ใจไอ้ไม่แย่งโอ้โห
Sasha Ognenovski.
ดูมันเลี้ยงกลับบ้านเลี้ยงกลับบ้านนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละเคลียร์โอ้โหแม่งไม่เล่นต่อ เซ็งเลย
Well, he's played it into the wide area there, played it well.
นั่นไงได้แล้วล้ม แม่งไม่ล้มสึกวิ่งดิ วิ่งไล่บอลอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยโอ้โหรอดไม่รอดนะ เจอแบบนี้ เฮ้ย
Berisha.
โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยยังได้เอ้ยลบ
Sasha Ognenovski. That's a real tussle for the ball. Opportunity here. He's gone for goal.
โอ้โหเข้า ไหมเข้าอีกลูกโอ้โห
It's in for the goal.
ใช่ครับเบอร์8เจ้าเดิมนะครับ แล้วมานั่งทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห
And he's just hit it so hard that it's gone over the keeper's head and he hasn't got time to react.
2 ลูกครับ บทมันจะเข้าก็เข้าง่ายๆนะครับ
Well, let's take another look at the goal.
ยิงตรงนะนี้ เกินคาดครับแม่งเข้า 2-0 แล้วครับ เบอร์8เจ้าเดิมครับ ก็มาต่อกัน ครับ
Well, that has made it 2-0.
กี่นาทียังเหลือเวลาเยอะครับ
Mark Janko.
โอ้เล่นกันอย่างนี้เลยนะ ไอ้ไอ้ ไอ้ โอ้โหหน้าทิ่มยิบหาย
They've got to try and stay patient here in these closing minutes.
เฮ้ย ยัง
Well, it's not going to be a complicated approach now. Long balls into the box from any angle.
วิ่งไล่ลูกนะ ซ้ายขวารู้ทันนะ
It's all about trying to win that first header.
รู้ทันนะโอ้ยังหลบได้หลบได้
He's looking for the cross.
ไม่ได้ กว่าหรอก
There's the ball in.
ใครมงก็ได้โอ้โห เร็ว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  แย่งลูกนั่นแหละยาวเลย
And now Thompson.
เอาแล้ว มันมีตัวเดียวด้วยยาวแล้วงานนี้ขึ้นเลยขึ้นเลยเพื่อน คือทำ อะไรฮะมึงไม่ส่ง
Very solid goalkeeping to make the stop and keep hold of the ball.
ทำไมมึงไม่ส่ง แม่ง เอ้ยเอาเล่นอะไร
He's headed that down well, kept the ball for his team.
กันอีกเนี่ย โอ้โห ได้2ลูกแม่งเล่นอย่างเดียวเลย
And a teammate collect it.
เละเทะครับ
Well, he tried to find his man, but he's only put the ball
ไป
Substitution
into touch.
going on the field is
You could see what was asked of him. He's been taken off now.
โอ้โหเกิดอะไร ขึ้น
It's just been a bad performance, really.
เปลี่ยนตัวนะครับ
I mean, he's been in the right kind of areas, but he's lost his tackles, lost his headers, and now lost his <laughs> place on the pitch.
เฮ้ยโอ้โหโดน แย่งง่ายๆเลยเว้ย
Yeah, look at him coming off. He's totally dejected. But a little word or two from the manager, I would imagine he'll be okay next week.
ยังได้ ลูกอยู่ยัง อย่ามาแย่งกันสิ กำลังเลี้ยงสนุกอย่ามาแย่งนะเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โหเว้ยแม่งเตะออกเลย โอ้โหเวียงไปไหนวะ
Oh, he's thrown it straight to an opponent.
แม่ง เอ้ยมึงไม่รับลูกกันเลย
3 minutes
จะได้ลูกที่ 3ไหมเนี่ย
added time.
ต่อเวลา3นาทีนะครับ ไงก็ชนะแล้วครับ3 นาทีไม่น่าจะ
Crisp defending there,
ยิงได้ 2ลูก นะ
and they're sending the goalkeeper up for the corner.
โอ้โหได้ลูกมุมอีกชิบหายแล้ว เคลียร์กันใหญ่เลยนะ ไม่ต้องเคลียร์มงได้ไหม
They can't get it away.
โอ้โห ไม่เข้านะ ครับ
Corner again.
โอ้อยากได้อีกลูกโอ้โห
No doubt that's a corner.
มาพร้อมมงเว้ย พร้อมมง พร้อมมงพร้อมมงไหมพร้อมพร้อมยาวยาวยาววิ่งขึ้นเลย ไอ้โกมาด้วยหว่า
That will be a free kick.
ไอ้ฟรีคิกอะไร ใครฟาว
I don't know whether the players really appreciate what's going on here with this support.
ไอ้เกิดอะไรขึ้น
They're loving the situation, aren't they?
อะไรเนี่ ย ยังไง
Players still <laughs> trying to make sure they don't have any late slips.
Yeah, it's a party atmosphere up in the stands. They've got to make sure the players that it doesn't
โอ้โห จังหวะกี้น่าจะยิง ลูกทิ้ง
transfer down to the pitch, because they've still got a job to do.
ยิงลูกทิ้งมีโอกาสเข้าโกนะครับ ถ้าโกแม่งวิ่งเร็วไม่พอ โอ้ยหมด เวลา ครับ
Well, with all the pre-season behind them and all the talk about this game,
โอเค ชนะ 2-0 นะ ครับสำหรับเปิด
Ladies and gentlemen, thanks
great way to start the season.
ฤดูกาลลีกนี้ของออสเตรเลีย
First match over, 3
นะครับ
from me, Jeremy Nicholas, and everyone
points.
Everything clicks into place.
here at the stadium.
Doesn't always happen after so much
Have a safe journey home.
เดี๋ยวมาดูกันกับคู่
rehearsal, but
หน้าแล้วกันนะครับ
it's been a really good day for them here.
ยังไงเดี๋ยวผมฝาก คลิป FIFA 15 ลีกออสเตรเลียคู่
So it's full time with the final score 2-0.
นี้ไปด้วยแล้วกัน
I leave you with the full match highlights, and until next time,
ชนะไป 2-0 นะ ครับ รอบหน้าดูว่าดวงผมจะ ดีเหมือนรอบนี้หรือเปล่า
I've been Jeff Stelling. See you then.
ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูไฮไลท์กันไปก่อนแล้วกัน ยิงกันแบบเละเทะครับ งานนี้ กว่าจะเข้านี่ก็เหนื่อยเหมือนกันบทจะเข้าเข้ารัวเลยนะ มาไม่เข้านะครับแม่งขัง แต่ละลูก เฉียดทั้งนั้นครับ เฉียดออกประตูหมดเลย ไม่มีเฉียดเข้านะครับ เอาหน้ามาหาขาเองครับเนี่ย มี นี่
And he's put it away beautifully.
ชนคานก่อนแล้วเข้าประตูเนี่ย เอ้ ยชนก็บอกชนเสาเด็กคานอยู่ข้างบนเนาะพูดผิดครับ
What a good way to score.
โม่ตลอดครับผมเนี่ย โอเคครับก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์FIFA 15 ลีกออสเตรเลียคู่แรกด้วยกันเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ